เดี๋ยวคุยเรื่อง แคนดิเดตที่กำลังจะเข้าต่อใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยว เรียกสลีปมาหาหน่อยคนเดียวพอ
ทีละคน
ลำไปดูดิมีสภามาปะ
น้องเลี้ยเลยปะ
สภาปะครับเนี่ย
ไม่ใช่
สภา
โรเซ่
สภาครับสภาครับสภาครับ อ่ะไม่ใช่
ตำรวจเขาสวนไปพอดี
ไม่ใช่ไม่มีครับไม่มีผมถามแล้ว
เฮ้ยข้าวใครมีข้าว
เปล่าอะไรเปล่าอะไร
กระเป๋า48ครับ
ครับพี่เรา
48
พร้อมยัง
48
ครับ
พี่
หลังสลีปมันใครอ่ะ
ลีอาฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนนั่น
อ๋อ
แล้วไอ้หลังรถดำนั่นใครอีก
เหนือสมุทรครับ
เหนือสมุทรครับ
เหนือนี่
บอสจะทีละคนหรือ
ไม่ใช่
ทีละคนไหมทีละคน
ทีละคนทีละคนทีละคน
ไปนู่นเลยพ่อพาโบไปนู่นดีกว่านู่นไป นู่นเลยสุดขอบน้ำนู่นเลยครับ
ลงในน้ำเลยมั้ยล่ะ
เอาลงน้ำเลยเหรอครับ
ไปชดอ่ะ
ไปชดเหรอ
เหมือนไปชดอ่ะตอนนี้
เห็นบอกเลยคุยในน้ำ
เดี๋ยวตรงนั้นเขาก็มาขายปลาอีกเหรอ เดี๋ยวเขามาขายปลา
ตรงนี้พอแล้วตรงนี้พอแล้ว
อ๋อฝั่งนี้โอเค พี่ตาร์ทขึ้นมาได้แล้ว
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังของอธิบาย
รีบได้ยินเปล่า
ได้ครับพี่เราค่ะ
โอเคคือทุกคน ไม่มีใครติดใจเรื่องสลีปจะเข้าเลยทุกคนโอเค เพียงแต่ว่า แก๊งนี้ก็อาจจะไม่เหมือนแก๊งสลีปเนอะอาจจะ มีความปวดกระบาลนิดนึง แต่มันก็สนุกสนานเฮฮาไปพร้อมกัน ถ้าสลีปโอเคพวกเราก็โอเค
ได้ครับ
แต่กฎมีอยู่ข้อเดียวก็คือว่า พี่สามารถ ปลดออกได้ทุกวินาทีเลยนะ
ได้ครับ
แต่ก็พี่ไม่ใช่เป็นคนไม่มีเหตุผลอยู่แล้วเราคุยกันได้ ไม่ได้หมายถึงสลีปนะหมายถึงทุกคนน่ะมันสามารถปลดออกได้ทุกวินาทีถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ทีนี้สลีปจะต้องรอต่อจากคุมะ ซึ่งคุมะจะจริงๆต้องขึ้นวันนี้แต่ปัญหาของเราก็คือ เหรียญไม่พอนี่เป็นไงแก๊งกู
แต่ของตีเหรียญของหนูพอมีตีขึ้นเองอยู่ครับ
อะไรนะ
เหรียญขึ้นแก๊งที่แบบของหนูเองอะพอมีของพออยู่ค่ะ
อ๋อเหรองั้นก็รอคุมะก่อนต่อจากคุมะคือสลีป
ว่าอย่างไร เอ้าแบบว่า
ในพื้นที่ประชุมห้ามใช้โทรศัพท์ฮะเครื่องทิ้งลงไปเลย
ขอโทษครับ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้15 16ขึ้นดีแลนมาใช่ไหม
แล้วใส่หมอก
ปีเตอร์ดีแลนแล้วก็คุมะเป็น18สลีปเป็น19ก็จะเหลืออีก1 20แล้วเมื่อกี้คืออะไรเหนือสมุทรจะเข้าด้วยเหรอ
วันนี้หนูพาเหนือสมุทรมาด้วยค่ะเพราะว่าวันนั้นเหมือนใครถามหาเหนือ
ตอนนี้ปัญหาคือมันล้นละ คือไม่เป็นเดี๋ยวพี่คุยมันเองไม่เป็นไร งั้นเรียกเหนือมาคุยพี่หน่อย
เจ้าเหนือมาก็คือ
โทษนะครับ
สามตัวแสบ
มีไม้ลีอามีสนับถูกไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะเหนือมีสนับค่ะ
โอเค
เพิ่มเติมเหนือมันรวยด้วยค่ะ
นี่คือเหนือสมุทรเหรอ
อ๋อใช่ค่ะเหนืออันนี้พี่พาโบคนเนี้ย
สวัสดีครับพี่
เขาอยากเข้ามาตรงกลางหน่อยเหนือ
ควักไว้ทำไมควักทำไม
ทำไมบูปี้ก็ตึง
ข้างหน้าไม่เห็นมีใครเลยตัด
ใช่แบบป้องกันใครเข้ามา
แล้วดูพี่หลำก็ตึงเพิด
ผมก็คุมด้านหน้าเองครับคุยเลยครับ
เหนือที่มานี่คือ จะมาอยู่ด้วยกันเหรอหรือว่าไง
ไม่พี่ผมพี่ลีอามา
ไม่ได้อยากอยู่แก๊งเหรอ
ผมร้องผมต้องคุยกับบอสกันนะ
คุยกับบอสสาธุเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
โอเคงั้นรอคุยกับบอสก่อนครับ
ได้ครับพี่
ครับ
โอเคให้ผมไปเรียกพี่ลีอามาไหม
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับพี่
ขำ
เชิญพี่เหนือพักผ่อน
ได้
เขาขำใครขำวะพี่เนี่ยขำอะไรพี่
เดี๋ยวจัด
กูขำเขาไอ้
แม่งเลย
ขำพี่กูเนี่ยไป
ไอสัตว์หน้าแหกไงเฮียแม่งไม่เข้าอ่ะ เหลือเหี้ยเลยไม่ทำเท่เลย
ไม่เราเข้มเกินไปหรือเปล่าเขาเลยโลก
ไม่
เหนือมันสัญญาอะไรกับสาธุไว้อะ
ไม่คือ ก็คือเหนือตอนถ้าให้พูดตรงๆตอนนี้คือเหนือยังไม่รู้จักใครในที่นี้ถูกปะล่ะ แล้วที่คุยกันเพราะที่เหนือมาตรงเนี้ยก็เหมือนแบบมาเล่นกับสาธุสนิทกับสาธุอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติถามถึงสาธุสาธุก็อาจจะแบบให้มาทางนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ก็ลองให้เหนือไปคุยกับสาธุก่อนว่ายังไง
ไม่ได้อันนี้เหนือแต่
ก็ปล่อยเขาไปก่อน
พี่โนเนียขำเลย
สล็อตต่อไปถ้าจะ
พี่เนียขำเลยก็ไม่รู้
น่าจะ21นั่นเลย
ลดโทรศัพท์นะฮะโฟกัสนิดนึงนะฟอแก๊งฟอแก๊ง
10
ฟอแก๊ง
8สลีป19ได้อีก1ถ้าเกิดพี่โจนออกก็จะเหลืออีก2ตอนนี้มีใครที่เราอ๋อก็จะมีลีอาแล้วก็อาโนก็จะครบ20พอดี
ที่มาแทนพี่โจนมีไหมฮะที่คุยไว้
อาโน
อาโนโอเค
แต่กูไม่เห็นอาโนตั้งแต่วันนั้นเนี่ย
เขาบอกว่าเขาติดข้างนอกครับ ตอนเนี้ยครับ เดี๋ยวเขาเคลียร์ข้างนอกแล้ว
ถ้างั้นตามสล็อตนี้แล้วกันนะก็เป็นสลีป อาโนลีอา3คน ส่วนคนอื่นถ้าอยากจะเข้าเราก็ยินดีแต่ต้องรอที่มันเปิด 21 ถึง 25 ก่อน งั้นเรียกลีอาให้หน่อยครับสลีป
ได้ค่ะ
นี่เป็นไงใช้โทรศัพท์ซะด้วย
โทษนะครับในพื้นที่ประชุมห้ามใช้โทรศัพท์นะฮะ
วิ่งครับวิ่งวิ่ง
เขาส่งเสร็จแล้วเย็นแค่
เนวิ่งมาแล้ว
โอ้สะดือจุ่นด้วย
โทรศัพท์ด้วยนะก่อนเข้ามายึดโทรศัพท์ก่อน
นี่เริ่มตรวจสอบด้วยนะ
โทรศัพท์แล้ว
โชว์ดิ
เดี๋ยวขออนุญาตกางแขนหน่อยนะครับนิดนึง อนุญาตก่อน นะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอเช็คอาวุธด้วยนะครับผมสติ
พี่แอบดูกางเกงในหนูได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ดีได้จะจับตูดเดียดิ
เอ้ย
โอเค
เขาซ่อนอะไรไว้โอเคครับ
โอเคครับเชิญครับเชิญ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  เชิญครับเชิญ
เอาแขนลงเลยฮะเอาแขนลง
นี่ครับผม
เว้นระยะห่างด้วยครับ
เชิญเชิญครับเชิญ
เว้นระยะห่างด้วยครับ
โอเค
เว้นระยะห่างด้วยโอเคครับ
โอ้ยแล้วพี่จะถืออาวุธทำไมล่ะ
ด้านในด้านในเลยครับ
เชิญเข้าไปครับเชิญ
ตรงนี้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 
เชิญเข้าเลยเชิญเข้าเลยครับ
โอเค
โอเคปิดพวกเรา
ลีอาในนี้รู้จักใครบ้างอ่ะ
ในนี้
เขียวสวย
หนูรู้จักพี่กะหล่ำอาเชอร์แล้วก็บ๊ะจ่างค่ะแล้วก็พี่นูเนียแล้วก็พี่เอด้า แล้วก็พี่ตั๊ดครับแล้วก็พี่จาขอบครับ แล้วก็จีเนลที่ ยังไม่ค่อยได้คุย แล้วก็พี่ปีเตอร์ได้คุยบ้าง
ไม่ชอบใครในนี้บ้างไหม
ในนี้เหรอ
ใช่
ไม่ครับ
ไม่ชอบพี่นี่หานะ ได้นะได้ไหม
ไอ้ขอบไปคุย
มันจะเอาอีกลำแล้วมันจะเอาอีกลำแล้วมันเอาอีกลำแล้ว
เอาแล้วอย่าลืมนะทุกวินาทีมึงสามารถปลดออกได้เลยนะฮะ มึงอย่าลืมคำพูดพี่กูนะ นิดนึง
แล้วในนี้ชอบใครเป็นพิเศษไหมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะยังไม่ได้จบเรื่องผ่านเข้าแข่งอะไรเลยเดี๋ยวที่
ดีแลนเหรอ
ดีแลนพี่
ดีแลนเดี๋ยวนี้แพรวๆแล้วแต่ละคน
แพรวๆใส่เสื้อปุ๊บ
ไม่ใช่ก็เห็นเขาแบบ ก็ตอนนั้นผมขับ R32 สีเหลืองไปแล้วเขาก็เหมือนแบบจะขึ้นรถหรือเปล่านี่ไงก็ถามว่า มันรู้จักใครในนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า
ผมมีไม้นะครับ
สิทธิ์พี่หรือเปล่า
โทษที
เขาเรื่องกันดีกว่าฮะโทษที
ที่เคยชุบกันขึ้นมาแล้วก็
เอาเหรอนี่เรื่องจริงเหรอสรุป
นี่คือเราใช่ไหม
ชาวบ้านเขาก็พูดไปเรื่อยก็
โอ้ยพี่พะโวฟ้องเลยวันนั้นนะผมใส่ไอ้ผมแปลงเป็นสีเหลืองอ่ะแล้วบอกโอ้ยย้อมผมเป็นสีเหลืองทำไมผิดตัวเลย
เรียบร้อย
ลุกขึ้นมาเห็นเก่งไง
โทษครับโทษครับ
โอ้ย
ลีอาต่อจาก
สลีป
สลีปใช่ พี่จะช้าๆหน่อยนะบอสอาจจะไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนบอสเก่าเรานะ พี่ก็อายุเยอะละ
ครับ
แล้วก็ เหมือนกันกับสลีปครับถ้าอยู่ด้วยกันในแก๊งไม่ได้อยู่ด้วยกันในที่นี่ไม่ได้ก็ พี่สามารถปลดได้ทันที
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ปัญหาอย่างหนึ่งคือพวกพี่ไม่มีเหรียญให้นะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
ครับ
โอ้โหเจอคนจริงมีพี่ยืมสัก5,000ไหมตอนนี้
มีครับ
มีด้วยโอ้โห
แจ๊แก
เอ้ยมีแต่คนรวยเว้ยแก๊งเราเว้ยดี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 เว้ย
หนูมีอยู่5,000พอดีน่ะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไม่มีอะไร วันนี้คุมะไม่ขึ้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าวันนี้คุมะ
ต้องพรุ่งนี้วันนี้มันเว้นหนึ่งวัน
วันนี้เว้นฮะพรุ่งนี้
รีบมีครบเลยเหรอ
น่าจะพออยู่ครับหนูต้องใช้กี่เหรียญนะคะ
สวัสดีค่ะพี่
สลีปคือ18
ค่ะ
19
สวัสดีค่ะ
น่าจะถึงอยู่ค่ะ
โห
ทำไมเมื่อกี้เขาเรียกน้องเหนือไปคุยอะไรอ่ะ
ลำ
ครับว่าไปแลกเหรียญที่ตลาดครับ
ถ้าเลิกกันขึ้นมาทำไงอ่ะ
เลิกครับ
อ๋อหมายถึงเลิกกับสลีปเหรอ
เลิ
กเป็นแก๊งเลิกเป็นแก๊งเลิกเป็น
เลิกกับแก๊งนี่ฮาเลยนะ
เลิกเป็นแก๊งครับ
โอเคเยี่ยม
โอเค
ไปงั้นก็ประมาณนี้แหละแยกย้ายจะได้ทำอย่างอื่นกันครับ
โอเค
อ๋อค่ะ
เรียบร้อยง่ายๆไม่มีอะไรเพลิน
โทษนะสลีปไอซียุวันที่เท่าไหร่นะ
ยุบวันไหนนะเลีย
3 วันที่แล้ว
อ๋อ
ยังไม่ครบ cooldown ถูกไหม
เฮ้ย cooldown 7 วันป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี่กี่วันแล้วอ่ะ
3ครับพี่
เอ้าก็ยังไม่ได้อยู่ดีก็ยังมีเวลาแอบไปทำนู่นทำนี่ก่อนได้ไง แต่ ลีอานี่มีคนฝากมานะ
ใครเหรอคะ
บอกได้แค่นี้
ควักอีกแล้วพี่กูควักไม่เลิกเลยโว้ย
เหมือนมีใครอยู่ใกล้
ลีอามีชื่ออื่นไหมที่ไม่ใช่ลีอา พี่จำไม่เคยได้ลีโอได้ไหม
ลีโอ
คือพี่จำง่ายใช่ไหมชื่อนี้
ลีโอก็น่ารักเหมือนกันนะลองไหม
ได้ไหม
ชื่อมันหมาดี
ฮะ
ลองหาสิ
อะไรลิฟ
ลองหาสิ
ลีโอ
ลองหา
ใคร ใครของเรา
โอเคพี่จะเรียกว่าลีโอนะเพราะลีอาพี่จำไม่เคยได้เลยวะ
ได้ครับ
โกโปอยู่ช่องไหน
อยู่ช่อง
ค่ายไหนค่ายไหน
อยู่ค่ายม่วงครับ
ชื่อว่า
POYEUNHA ครับ
ช้าๆนะ
POY
POY
ตั้งชื่อให้คือดัง
EUNHA ครับ
EUNHA O มีคนไปหาคุณลีโอละ
ขอบคุณค่ะ
ลีโอ
เยอะไม่ได้นะเยอะๆเมาเลยเนาะ
ไอ้ขอบไอ้เหี้ยมึงไม่น่า
อ๋อพี่เนี่ยบอสก็ตั้งให้ว่าชื่อโนเนีย
จะเปลี่ยนชื่อไหมหรือว่าชื่อนี้
เอาหนูว่าชื่อนี้ดีนะคะ
สไลด์ไหม สลบ
พี่แล้วหนูจะเป็นสลัดแล้วนะนอกจากหนูสลีปแล้วหนูจะมีสลบอีกนะคะ
โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้ ให้มันเดี๋ยวจบ cooldown ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อ๋อไม่ยังชอบชื่อ
ได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ที่ประชุมไปเมื่อกี้ถ้าได้ใช้คำพูดไม่น่ารักต้องขอโทษทุกคนนี้ด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
หนูไม่รู้ว่าหนูแบบพูดแรงไปหรือเปล่าพี่
ไม่ได้มีอะไรเลยพี่
ไม่มี
ถ้าแรงกว่านี้ก็มีไอ้จาขอบนั่นแหละฮะคนเดียวเลย ทำไมมึงลองกูปะล่ะ
พี่ไม่เคยเปิดวาร์ปด้าเลยดีกว่าด้าช่องอะไรชื่อเลยนะ
เคยเปิดแล้วครับ Spicy Girl ครับ ค่ายม่วงครับ
เมื่อกี้ airdrop อะ แฟนเก่าเรามาต่อยพี่ด้วยนะ
เป็นไงล่ะ
อ๋อ
เป็นไงผมใช้ตัวล่อ
เอาแล้ว
ใช่ค่ะพี่เมื่อกี้หนูเหม่อเข้าห้องน้ำมาหนูใหม่ทีหนูตุยอยู่คาท่อนซุงอะค่ะพี่
ยืนอยู่3คนเขาวิ่งมาซับซับซับเลยอะ คือไม่รู้เวลาแล้วไงว่า airdrop มันกี่โมงเวลาข้างๆเขาก็มี
มึงอะไรรู้เวลาไหม3 ทุ่ม พาขึ้น
ไปทำอะไรกันดีอะ ทำงานดำโชว์ดีกว่า อ๋อเฮียรถกูยังไม่ได้พาวดีกว่า
บอกแล้วตั้งแต่วันนั้นนะ
ตั้งแต่เมื่อใช่นี่คนนี้เขาเอารถพี่ไปนี่คนนี้แล้วเขาก็ไป พาวไม่อะไรให้เลย ไปสกก้อนมาละสกก้อนมาละ
ไปหมดนี่เลย
เอาคามาโชจกปูนครับเอาคามาโชจกปูนครับ
น้องร้องเหรอจริงเหรอยา
ลีอา
ไปแล้วพี่เอาไม่ใช่เหรอ
ลีอายังไงสิ
เช็ค1 2
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อย่างสีเหลือง
เคส
เรียบร้อยเรียบร้อย
2,000แล้วเนาะ
นับภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้
1 1 1อะไรวะเนี่ย
วัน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 
เอาเรียภาษาจีนเร็ว
หนึ่ง
เจ๊ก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 
คนเดียวเลย
ภาษาตุรกี
พรุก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 
แย่แย่แย่พี่ผม
พี่ลีอาเขาพูดภาษาเกาหลีได้นะ
ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เอาให้พูดให้ได้ก่อนให้พูดให้ได้ก่อน
พูด
เดี๋ยว
สีเหลือง
อาจารย์
มาแล้วมาแล้ว
เย็ดโล
เย็นเย็นเย็นครับมันคือเย็น
เย็นโร
หนูถามได้ไหมใครฝากหนูมา
ฮะ
หนูถามได้ไหมครับใครฝากหนูมา
เอาก็ตัวเองเปิดวาร์ปเองเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเธอใจเย็นเธอใจเย็นนะเธอใจเย็นเธอเธอใจเย็นนะเธอเธอใจเย็นนะเธอ
อยากรู้ใช่ไหม
เอามา5,000
เอาไว้วันที่เราออกจากแก๊งกันเดี๋ยวพี่จะบอก
ว้าว
หนูก็ไม่ได้รู้อะไร
ก็รู้ไงก็รู้วันออก
เท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะเท่
เท่กำลังเท่
กูต้องหมุนเท่ๆไง
นี่มีคนบัง เดินออกไม่ได้
5 4 3 2ไว้ออกจากแก๊งกันเดี๋ยวพี่จะบอก
ครับ
ติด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  ติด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 
เลข3ไว้เราออกจากแก๊งกันเดี๋ยวพี่จะบอก
ติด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 
เดี๋ยวเดินกลับมา
ขอเทคสี่ได้ไหมครับอยากมี sound ดนตรีประกอบ
พี่เทป่ะพี่เทป่ะแล้วหน่อย ยังไง
อะไรนะ
พี่เทป่ะ
เย็ดเคเย็ดเคพี่แม่งเท่ไม่ไหว เป็นไง
พี่
เอา
อะไรสลีป
คือว่าเรื่องเหนือคะที่ น้องพูดแบบนั้นก็คือเหมือน มันจะมีพี่คนหนึ่งที่พี่พาโบชวนกันนะคือพี่อาโนถูกไหมครับแล้ว
ครับ
เหมือนน้องแบบเกรงใจอะไรเงี้ยครับถ้าสมมุติ ถ้าน้องแล้วมันจะเหมือนแบบไปแซงคิวพี่อาโนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับที่น้องพูดแบบนั้น
พี่วางไว้หมดแล้วครับ
ที่เขาแสดงหนังใช่ปะที่แบบ
เนี่ยอาโนสวัส
แต่ถ้าเขาจะเข้าตอนนี้คือเขาต้องรอสล็อตที่21
ได้ค่ะก็คือน้องไม่แบบไม่ได้ติดอะไรฮะแต่แค่น้องแบบเกรงใจว่าจะไปแบบแซงคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรื่องคิวไม่ต้องห่วงพี่จัดการได้หมดแล้ว
แต่ต้องเข้าใจนะบอสพี่เขาคิดล่วงหน้าไว้อยู่แล้ว นำ
กี่ก้าวนะ
5 ก้าว
แล้วก้าวที่6อ่ะ
ลืม
อ้าวเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เออ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ชอบมีคนบอกว่าพี่ลืม
ใครบอกอ่ะเรื่องนี้คุยกันไม่กี่คนนะ
สลิปรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ก็แบบหัวสมองหนูชอบบอกว่าหนูขี้ลืมเหมือนพี่เนี่ย สมองหนูชอบบอกว่าพี่กับหนูขี้ลืมเหมือนกันไง
คือ โอเคฮะทุกคน
ฝากบอกด้วยว่าถ้าเกิดมาก็เดี๋ยวเข้ามาวิ่งวิ่งเล่นด้วยกันก่อนเนี่ย 3-4 วันเนี่ยก็มาด้วยกันได้เลย เผื่อถ้าเกิดน่ารักแล้วดีเก่งเงี้ยเผื่อไล่ใครออกในแก๊งก็ได้ไง
พี่ลองไป จกปูนกับน้องไหมคะ
อะไรนะ
มึง
พี่ลองไปจกปูนกับน้องไหมคะ
ทำไมอ่ะ
วัดฝีมือฮะ
เขาชอบพี่เหรอหรือว่าไงวะ
จุดห้าอะไรก็ได้ครับคนนี้เขาอุ้มตำรวจไล่9 คันหลุดครับ
ใช่ครับ
ของพี่ทั้งสอนอหลุดพี่ยังไม่คุยเลย
พี่ขโมยรถตำรวจพี่ก็ไม่ได้พูดนะ
เบอร์ เท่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 
ไปพวกเรา
ไปไหนอ่ะ
อ้าวก็ไปปูนไหมเหรอ
ไปกันหมดเลย
คามาโชป่ะ
ไม่ให้หมดเลย
ผม
รถพาไปพาวรถก่อน
ผมรถหาย
อ่ะ
เธอมีรถปะ
หายไปไหน
เขาไม่มี
พาไปพาวหน่อยดิ
แต่เขายืมเขาว่าสามสองมาแล้วอ่ะแต่บี้เขาใช้อยู่อ่ะ
เอา
รีบไอ้กุญแจ R32
โทรเรียกได้ปะ
ใครอ่ะ
โทรเรียกได้ปะเขาอยากขี่อ่ะ
ที่ลีอาครับ
เหรียญพอเปล่า
ไม่รู้ต้องไปดูก่อนเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคสู้สู้
มีของให้ซื้อป่ะ ซื้อเบอร์
ป้าครับ บอกป้าได้ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ทำไมอ่ะก็ป๊าคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามมันก็ต้องเรียกเหมือนกันสิ
อ๋องั้นเรียกคนที่สองที่สามเลยครับ
ล้อเล่นครับ
คามาโชจบป่ะพี่ ผมรถหาย รถหาย รถหาย
นะ
พาโบต้องไป
รถหาย
ไปพาวรถไง
อ๋อโอเค
ตกลงไปไหนพี่
ไม่รู้ผมบอกไป เดี๋ยวรอ R32 ไอ้เนี่ยพี่ลองที R32
ตึกดูไว้หรือข้องหมู
ได้ดิตึกไหนดีกว่ากัน
ตึกอะไรมีดูไว้ด้วยเหรอที่นี่
เอา
ไปเจอไหน
ตึกเคสตึกเคส
ตึกเคสตึกเคส
ใช่ตึกเคส
ตึกก่อสร้าง
ตึกไหนวะ ไม่ที่นี่ไม่มีไอชื่อที่อาเธอร์บอกไงแต่มีเคสไงต้องตึกเคส
ตึกเคสดิ
ตึกเจอ ตึกเจอแกขอบอีกตึกนึงไงตึกจะขอบอีกตึกนึง ตึกเคส
แล้วตึกเจอตึกเคสนะโอเคทุกคน
ตึกเคส เนี่ย
เจอกูเยอะ
อันนี้เหนือ นี่คนนี้ชื่อเหนือ
สวัสดีครับ
คนนี้ชื่อพี่นูนะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็รู้จักอยู่แล้วแหละ
ไปทุกคนเอารถออกไปจกปูนตึกเคสไป
เฮ้ยแป๊บนึงหนูอ๋อ32อยู่เนี่ย
ตึกเคส
งั้นหนูไปหา
จูบี้เนี่ยไปด้วยกันดีกว่า
นะ
พี่ดงไหนงานพี่ดงไหนงานโทรหาบี้ไม่ติดอ่ะบี้ไปกับใครอ่ะ
เดี๋ยวผมมา
พี่ซูบี้เหรอไปกับพี่โจครับ
เดี๋ยวมานะพี่
เอาขอเพนก่อนขอ105
เจอกันนะครับผมวันพัก
ทำไมอ่ะ
เจอกันครับ เจอกันครับสวัสดีครับ
แล้วรถล่ะ
นี่ไงกำลังโทรอยู่นี่ไง
รถหายเฉยเลยเขาออกแบบเดี๋ยว
ใครขโมย
ไม่รู้หายเลย
พี่โจใช้รถR32อยู่เปล่าอ่ะ ด้านนอกขอยืมต่อนะ พี่โจอยู่ไหนอะครับ อ้าวจริงเหรอโทษพี่เอามาหาหนูที่บางนานะ นะคะขอบคุณครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ปะล่ะ
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา